มาค่ะมื้อนี้สิพาหมักผมเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาหาแนวสิหมักผมอยู่หลังบ้านค่ะ นี่ต้นมันอยู่นี่ค่ะต้นมันอยู่นี่อยู่หลังบ้านใบกาวค่ะใบกาวเดี๋ยวสิเอาลงมาเดี๋ยวสิเด็ดลงมา ใบกาวก่อนเดี๋ยวสิเอามาหมักผม ปลูกไว้อยู่หลังบ้านค่ะ อันนี้ต้นมันเด้อค่ะนี่ต้นใบกาว ได้มาแล้วได้มาแล้วเด็ดมาแล้วค่ะใบกาวเรียบร้อยค่ะได้อุปกรณ์มาแล้วนี่ค่ะอุปกรณ์ในการสิหมักผมนะคะเนาะก็สิมีอันนี้ใบหมี่นะคะนี่ใบกาวนี่ก็น้ำเปล่า นี่ก็ ครกนะคะไว้ถ้าตำนี่ก็ผ้าไว้ถ้าโพกหัวนะคะเนาะกรรไกรไว้ถ้าตัดอันใบหมี่ใบกาวเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งวิธีการว่าสิเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะมาค่ะมาเบิ่ง ขั้นตอนแรกก็สิเด็ดใบกาวนะคะเนาะเด็ดออกจากนี่ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเบิ่งสิเด็ดออก เด็ดจั่งซี้เด้อค่ะ ก็เอาลงใส่นี่เพราะว่าเราสิตำเนาะพี่น้องสิตำเอาเด้ สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดสมุนไพรหมักผมค่ะพี่น้อง นี่ใบกาว นี่ใบหมี่ค่ะต่อ วันนี้ก็สิเด็ด เอาลงครกเนาะค่ะเนาะเด็ดเอาใบกาวนะคะ เด็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเด็ดใส่ครก เดี๋ยว ค่อยดูนะคะว่าจะทำอย่างไร นี่ใบกาว หมักผมนะคะผมหงอกผมสิบ่มีหงอกเด้อพี่น้อง สมุนไพรธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินะคะหมักผมแบบธรรมชาติ ด้วยสมุนไพร นี่ใบกาว ใบกาวนะคะเป็นสมุนไพร ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ เวลาสิหมักยามใดก็ไปเด็ดเอามันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เด็ดใส่ครกก่อนค่ะ เอาพอประมาณเนาะค่ะพี่น้อง หมักผมหมู่ผมหงอกนะคะผมสิบ่หงอกค่ะผมสิออกเป็นสีน้ำตาลแดงเลยค่ะ หมักก็หมักไว้บ่โดนเด้หมักไว้ประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ใบหมี่ อันนี้ใบหมี่นะคะใบหมี่อันนี้เส้นให้ผมลื่นผมนุ่ม ใบหมี่ก็สิ นี่ก็ใบหมี่ค่ะ ใบหมี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าใบหมี่เนาะค่ะเนาะ เอาใส่ละกรรไกร นี่ บัดนี้ก็สิตัดลงนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ ชิ้นเล็กๆ ใช้กรรไกรนี่ เอามาใส่นำกันเนาะค่ะ ใบนี้สิเฮ็ดให้ผมนุ่มลื่นนะคะ ผมจะนุ่มลื่นมากนะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ นะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ กะเฮาก็แล้วแต่เฮาสิเอาตามน้อยตามหลายก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กำหนดอัตราส่วนเนาะค่ะเนาะ เอาตามที่เฮาเอาใส่ได้เนาะค่ะเนาะ น้อยหลายก็แล้วแต่เฮาสิอันนี้เอาเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะค่ะ ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆ เอาที่สะดวกนะคะ ไม่ได้กำหนดอัตราส่วนค่ะ ไม่ได้กำหนด สิน้อยสิหลายก็แล้วแต่เฮาสิใส่เอาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผมยาวผมหลายก็เอาใส่หลายจักหน่อยนะคะเนาะ คันผมสั้นผมน้อยก็เอาใส่หน่อยๆ แต่ว่าครูอ้อยผมยาวก็เลยต้องใส่หลายเนี่ย เบิ่งเนี่ย ผมยาวก็เลยใส่หลายนะคะเนาะ ตัดแล้วก็เอามาตำเลยค่ะพี่น้อง ตำโขลกให้มันละเอียด ผสมใส่น้ำจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่ง สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดอีก เรียบร้อยแล้ว อ้าว อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่สิตำเลย พร้อมที่สิโขลกแล้วค่ะ อันนี้ก็โขลกได้เลยค่ะ เทน้ำใส่จักหน่อย ก่อนสิโขลกก็เอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ้าว เริ่มโขลกตำแล้ว ตำให้มันละเอียดเลยค่ะ สิพาหมักผมค่ะ หมักผม ปิดผมหงอก ผู้ใดผมหงอกเด้อ มาเด้อค่ะ สิพาหมักผม จากสมุนไพรธรรมชาติค่ะ จากใบหมี่แล้วก็ใบกาว ต้องตำให้มันละเอียดกว่าเด้อค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สิได้หมักแล้ว โอ้ กำลังสิแหลก เห็นบ่ค่ะ เริ่มแหลกแล้ว เดี๋ยวก็เอาน้ำใส่จักหน่อยนะคะเนาะ ใกล้แล้ว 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 สิแหลกแล้ว ฟ้าวตำ ฟ้าวตำ มันแหลกไวๆ สิได้หมักไวๆ ว้าวเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็เอาน้ำใส่ เทน้ำลง นี่แหละอย่ามากวนแม่เห็นเนี่ยหมักผม แล้วก็ คนให้มันเข้ากันเด้อบัดที นี่เอาน้ำใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แป๊บ แล้วก็ได้หมักผมแล้วนี่ค่ะนี่เอาน้ำใส่เด้อค่ะพี่น้องเอาน้ำใส่ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ก็จะได้ สมุนไพรหมักผมจากธรรมชาติเดี๋ยวสิหมักให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวสิหมักให้เบิ่งอันนี้เป็นใบหมี่กับใบกาวเนาะพี่น้องเอาตำใส่กันค่ะพี่น้องตำใส่กัน แล้วก็ตำให้มันละเอียดแล้วก็เอามาผสมน้ำเอาเหยาะน้ำใส่อีก เดี๋ยวจะหมักผมจากสมุนไพรธรรมชาติอุ้ยอย่ากวนแม่ลูกอย่ากวนแม่แมวก็เทน้ำใส่เนาะค่ะเนาะกะ คนให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปหมักผมนะคะหมักผมทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าครูอ้อยทิ้งไว้เป็นชั่วโมงพู้นเด้ค่ะ แล้วก็ไปสระออก สระธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ เอาหมักผมไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะนี่ได้แล้วค่ะหน้าตาของ สมุนไพรหมักผมอันนี้ปิดผมหงอกได้เด้อค่ะผู้ใดผมหงอกสามารถปิดผมหงอกได้ ผมจะไม่หงอกนะคะ เดี๋ยวจะหมักให้ดูนะคะแล้วค่ะได้แล้วเตรียมจะหมักนะคะทีนี้ เตรียมค่ะเตรียมสิหมักผมต้องใส่ถุงพลาสติกด้วยค่ะมันจังบ่เลอะมือนะคะเนาะต้องเอาถุงพลาสติก ค่ะเตรียมหมักผมพร้อมค่ะ กันเลยเด้อค่ะเด้อ เอาใส่ผมเฮาเนี่ยแหละค่ะเวลาเฮาหมักเฮาก็เอาใส่ผมเฮาเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะหมักให้ดูนะคะ มาจ้ะมาหมักผมมาผมนำกัน ผมสิได้นิ่มสวยนะคะเนาะ แล้วก็เอาสมุนไพรที่เฮาตำไว้นี่นะคะเนาะนี่ค่ะนี่ เอามาชะโลมใส่เลยค่ะ ใส่เลยนะคะ เอาใส่ให้มันทั่วผมเลยได้ค่ะใส่เลยนะคะ นี่ เอาชะโลมใส่เลยนะคะเอาใส่เลยให้มันทั่วเลยค่ะ ร้อยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ หมักผมจากธรรมชาติ จากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ แล้วก็สาออกนะคะ สาออกธรรมดาเนี่ย เหมือนสาผมนี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หมักผมจากสมุนไพรธรรมชาติ